เห็นว่าถูกมาตั้งห้าร้อยงวดใน
ใช่ห้าร้อยงวด
ยี่สิบห้าปี
ห้าร้อยงวดยี่สิบห้า อ่ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบยี่สิบเจ็ดปี
ห้า
ยี่สิบเจ็ดปีห้าร้อยงวด
ห้าร้อย
ห้าร้อยงวด
ห้าร้อยสองงวดนี่
ห้า
ห้า
ตอนนี้
ร้อยสองงวด
ร้อยสองงวด
อ่า
ครับ ห้าร้อยสองงวดงวดล่าสุดเจ็ดศูนย์หกใช่ไหมครับปู่
อ่าใช่ใช่ใช่ เราผู้รักษาตัวคุณโยมทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ วันนี้ได้มาทำบุญให้ทานแล้ว ขออัญเชิญเทวดาผู้รักษาตัวคุณโยมทุกคน ให้จุติลงมา ให้จุติลงมา มาเอาชื่อจดชื่อคุณโยมขึ้นไปจารึกไว้ ในใบลานทองคำ บนแถวโลกณบัดนี้นะโมพุทธัสสะ ต่อไปกรวดน้ำวิธีกรวดน้ำให้ถูกต้องนะ กรวดน้ำนะครับยะถากรวดน้ำให้ทีนะ อธิษฐานจิตให้แค่สามวิญญาณทุกครั้งทุกครั้ง ผลสำเร็จคุณโยมจะได้เร็วทำอะไรก็จะสำเร็จเร็ว มีผลสำเร็จรวดเร็วนะ ก็ได้รับพรกันนะ ขออนุโมทนา สาธุบุญกุศล บารมีที่คุณโยมตั้งจิตตั้งใจ อธิษฐานปรารถนาทำบุญ สิ่งของต่างๆน้ำปานะจตุปัจจัยสิ่งของต่างๆเหล่านี้ พลังอำนาจบุญกุศลอันงดงามขาบริสุทธิ์ที่คุณโยมทำบุญให้ทานนี้ จงย้อนกลับมาดูแลช่วยเหลืออุ้มชูปกปักรักษาคุ้มครองคนโยมถึงบ้านถึงที่อยู่อาศัยถึงครอบครัวคุณโยมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ อายังปเทโสอันตรายโยโหติ พระภูมิเจ้าที่เจ้าเอ๋ยจงจุตินิมิตมาสิงสถิตเนรมิตตามไปเรียกหรือกระซิบบอกอัญเชิญยังหมู่วิญญาณญาติมิตรสนิทชน คนใกล้ชิดของคุณโยมทั้งหลายผู้ที่ล่วงลับไปแล้วทั้งเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย สัมภเวสีทั้งหลายเทวดาผู้รักษาตัวคุณโยมทั้งหลายมารับส่วนกุศลผลบุญอันบริสุทธิ์นี้ด้วยเถินยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติรโสยะทาสัพเพติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พระลังสาธุ กราบพระอรหังสัมมา อารังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สาธุ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
สาธุ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุขออัญเชิญขออาราธนา บารมีพระพุทธเจ้าทาง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์บารมีจงย้อนกลับมาดูแลช่วยเหลืออุ้มชู ปกปักรักษาคุ้มครองคุณโยมถึงบ้านถึงที่อยู่อาศัยถึงครอบครัวคุณโยมทุกคนทุกท่านด้วยเถิดสา
สาธุสาธุสาธุ
นำไปรถข้างๆต้นตาลตรงนี้นะ ที่เหลือบรรจุน้ำบรรจุน้ำไว้เขาด้วย น้ำขวด อันนี้
นะ ที่เทียนวะ
เอานั่นมาซ้ำเหียง เอานั่นนะ
ที่เสร็จเลย
ที่อยู่ให้มันหน่อย
มันหน่อยนะมันกี่ที่ไปถือ พอแล้ว ต้องใช้หลาย พอ พอแล้ว
ไปถ่ายทำที่ไหนบ้างบางแล้วเนี่ย
วันนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ที่แรกครับอันนี้ที่แรก
มาที่ผ่านมาหลายวันมาแล้วนะ
โอ้ไปทั่วเลยครับ
เหรอ
อุดรกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดไปหมดแล้วครับ อุดรกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดเดี๋ยวไปบ่อย
นะครับได้เดินทางนะครับมาตาม นะครับ ปู่วัดป่าห้าร้อยงวดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาขอโชคลาภในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับมาติดตามชมกันว่าปู่จะให้แนวทางเป็นอย่างไรกันจะให้แบบไหนอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปรอนะครับผม
พิมพ์รอไว้เลยนะครับ
พิมพ์รอนะครับ
มาแล้ว
สาธุสาธุสาธุนะ
ครับผมมาขอแนวทางโชคลาภนะครับจากหลวงปู่เห็นปู่ว่าถูกมาแล้วห้าร้อยสองงวดนะครับ งวดนี้จะมาขอในงวดที่ห้าร้อยสาม จะถูกหรือว่าจะผิดเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับผม ว่าปู่จะให้แบบไหนนะครับ นะครับผมปู่จะมีแบบไหนให้เนาะปู่แนวทาง
อยู่ในกระดาษเนี่ยนะครับพับไว้เรียบร้อยเนี่ยนะ
ครับ
ของดีอยู่ที่นี่นะนะ ให้คุณโยม เอฟ ซี ทั้งหลายไปพิจารณานะเป็นแนวทางนะอยู่เนี้ย อ่ามันลึกลับอยู่ในซองนี่เดี๋ยวก็อ่า อะไร YouTube ใช่ไหมของอะไร
ครับ ครับผม ออนซอนถิ่นอีสานครับอาพองพอง
อ่าอ่า อ่านเลยนะนะ
ครับ
และอะไรอีกนั่นนะอ่า
แล้วก็ทีมงานทุกช่องนะครับ ผมบ่าวสารที่แกนนะครับน้องอันอัน
อ่า อ่านี่ อ่านั่นแหละ
หนุ่มวัดชาแนลแล้วก็ทีมงานนะครับ
อ่า
หลายช่องที่ไม่ได้มาติดตามนะครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยช่องทั้งหลายช่องเนี่ยนะก็อาตมาก็จะมอบให้เนี่ย
ครับ ครับ
ให้เปิดพรุ่งนี้เก้าโมงเช้า
พรุ่งนี้เก้าโมงเช้า
พรุ่งนี้
เวลาเก้าโมงเช้าเปิดเลยเป็นวันโชคลาภเป็นเวลาโชคลาภโชคลาภจะเข้า
วันที่
เอฟ ซีทุกคน
พรุ่งนี้วันที่สิบสี่
สิบสี่
อ่า
ปู่ให้เปิดสิบสี่
สิบสี่เก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้า
อ่ะนะครับผม
อืม
นะ
ครับ
โอเคนะ
ครับผม
อ่าเพราะว่า ให้ เอฟ ซี เขาไปได้ดูเขาจะได้ อ่า มีโอกาสมีเวลาไปหา แต่เนิ่นๆนะ โอเคนะ
ครับผม
นะ นะมือนะทะนางโพกังสสามานินะนางโพกังสามานิโอมิอามิมหิสุทังสนพุทังอสุปทะจัปปะกสะอุอาเมตาพุทังอุอาเมตาธรรมังอุอาเมตาสังฆังโคโชคลาภทรัพย์สินแก้แหวนเงินทองและกมาลายมือสู่ เอฟ ซี ต่อไปสาธุอ้าว
สาธุ
อ้ายพองพองรับมาแล้วนะครับแต่ปู่บอกว่าให้เปิดวันที่สี่
นะครับผม วันที่ใครตื่นมาทันก็จะได้โชคกันนะครับ วันที่สิบสี่นะครับ เอฟ ซี เก้าโมงเช้าห้ามพลาดกันนะครับ ปู่วัดป่าห้าร้อยงวดนะครับผม พิมพ์รอนะครับ
พิมพ์รอนะครับ